งั้นเธอก็เอาขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ทุกคน
เออ
ตอนนี้อยู่กับฝ้ายค่ะ
เอา แล้วบ้านต้องหนูไปต้องเดียวผมไปต้องเดียวมาถึงสอง ถ้างั้นเธอเอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้นี่แล้วหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไปเธอขี่รถยนต์ไป
คุยกันเสร็จยัง
มอเตอร์ไซค์ไป โอเคไหมได้ไหม
ฝ้าย มึงว่าบนหน้ากูมีอะไรแปลก
ไม่มี
โอ้ย มึงว่ากูทำอะไรใหม่
ไม่มีนะ กูหายไม่ค่ะ
กูขายขอสามนาที เนี่ยมึงดูดีๆสิ
ไหนเธอซิ เปลี่ยนบัตรออนแล้วเปล่า
ควายดูนี่
อ๋อ
สวยไหม
ทำสีผมเหรอ
ผมมากมา ตัดเองค่ะทุกคน สวยไหมมึงมึงดูด้วยความพอดีกันไหม
สวย สวยค่ะ สวยมาก
มากูตัดให้ไหม
สวยสวยสวยที่เก่าเหรอ
คือเก่าคือเก่าอย่าง
สวยที่เก่าไม่เอากูไม่ตัดเอา
เนี่ย อันนี้ตัดเองนะคะ ก็คือทำความสะอาดบ้านบ่อยนาน แล้วทีมันก็แบบว่ารู้สึกว่า ผมข้างหน้ามันบ่สวยก็เลยตัด เอามีดโกนตัด สุดท้ายก็เลยแบบว่า เป็นนังเสียจริง ๆ อยากได้ใต้คางค่ะ แต่ว่า ตัดไปตัดมาแต่มันดุงสิบมาลง แต่ไม่เป็นไรหรอกอีกหน่อยมันก็ยาว วันนี้น้องฝ้ายเลี้ยงอันนี้ค่ะ
อมอนเซ บอกแบบลบลิขสิทธิ์อมอนเซ
เออ แหน่
อมอนเซค่ะ
แล้วจะไปไหนต่อ
จะไปตลาด
วันนี้จะกินข้าวกับอะไร วันนี้อยากกินข้าวกับไข่ต้ม เพราะว่าอยากลดหุ่น
เอาคือว่ามี
พูดอะไรให้กูฟังหน่อยสิ
หาไวไฟบ่พอ
ถ้าเรียก Wi-Fi แบบลบลบลิขสิทธิ์เรียกอะไร
วีฟี
<laughs>
หาวีฟีอยู่ค่ะ
เอียงก่อนมึงมาเอียงก่อน
ผมไป
จะไปสายต่อ
ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งที่ไหน
ที่
Market สด
เอ่อ
Fresh Market
เราพร พรชัยมาร์เก็ต
นี่ มันเป็นตลาดแบบไหน
มันเป็นตลาด open
มีอะไรขายบ้าง
มีผัก
ปลาสด มีปลา
มีผักสดมีปลา
ปลาสด
ปลานี่คือเขาครัวให้เลยนะ
<laughs> แล้วก็อะไรอีก
เขาครัวถอดเกล็ดให้เลย เอ่อ
ผลไม้
มีแนวกิน
อยากกินเช่น ส้มตำ
แนวกินแบบเป็นพวกอาหารถุงที่ที่ตั้ง password ด้วย
<laughs> เขามัด ไปนี่เหรอ
แน่นมาก
วันนี้เราจะกินข้าวกับอะไร
แต่กินดักแด้นะ
เออเออกูก็อยากคือกันกูอยากกินดักแด้ อยากกินดักแด้กับป่นกับผัก
ถ้าดักแด้มันต้องมี ส้มตำ
ไม่ส้มตำก็ได้กินกับข้าวสวย เนาะ ไปไปหากิน
ซื้ออกไก่ด้วยไหมล่ะ
นี่
แต่ยังแค่มีอกไก่อยู่ชิ้นหนึ่ง เอาต้มมักเอา
ปีหนึ่งกันวะ
เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้
นั่นหรอ ไม่เอาไม่เอาจะต้องทำให้สุขภาพดีไรกินดักแด้แล้วก็ป่นแล้วก็ผักสดเนาะ
พักคันป้นต้องไปซื้ออยู่ ซอวอร์ด
อะไรคือสองรู้เลยกับสกิดอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวไปหาของกินกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายให้หน่อย ผมกูสวยไหม
สวยสวยเหมือนเดิมอ่ะ
อะไรคือเหมือนเดิมมันต้อง
ก็สวยเหมือนเดิมไงก็สวย
มันก็ต้องสวยกว่าเดิมโอ้ยสวยโอ้ย พ่อสเปรย์เดี๋ยวพ่อนี่โอเคบ๊ายบาย
ป่าโอ้ย
เออ นี่ กูไม่ตัดกูจะเอาลงเลยกูไม่ตัดออก กูไม่ตัด